สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนเด้อ อยู่กับสาวอรบ้านนาคือเก่าคือเดิม เพิ่มเติมคือพามาเบิ่งสวนผัก สวนผักชาวบ้านคูเด้อค่ะเด้อ พุ้นน่ะ เพิ่นกำลังถากถางทำกันอยู่พุ้น ทวนๆ กันอยู่พุ้น อันนี้จะเป็นสาหลวงของหมู่บ้านเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดอยากมาปลูกผักก็ได้มาปลูกได้เนาะค่ะ เด้ เขาเจ้าเฮ็ด เขาเจ้าเฮ็ดกัน เริ่มเฮ็ดก็มี เฮ็ดแล้วก็มี สวยงาม สวนผักอันสวยงามจ้า สะออนผัก อันนี้ก็จะเป็นกะหล่ำเนาะ โอ้ย สวยงามหลายพี่น้องเฮา เขาเจ้าปลูกปนกัน สวยงามหลาย เขาเจ้าปลูกเนาะ เป็นสาหลวงของหมู่บ้าน หมู่บ้านคูนี่แหละค่ะ บ้านของสาวอรบ้านนานี่แหละ เห็นบ่ ปลาก็มีในสา เพิ่นเอิ้นสาหลวงเนาะ สาตรงนี้เพิ่นก็มายืนยาวนานแล้วเด้อค่ะเด้อ ตั้งแต่สาวอรบ้านนาเป็นเด็กน้อยอยู่จนเฒ่าทุกวันนี้ เบิ่งดูล่ะ แต่ก่อนก็บ่มีผักดอก บ่มีคนมาปลูกผักดอก แต่เดี๋ยวนี้เพิ่นก็พากันมาปลูกเนาะค่ะนะ ปลูกกัน หลังจากเสร็จหน้าไฮ่หน้านามาแล้ว เพิ่นก็มาปลูกผักกินกันเนาะ งามหลายพี่น้องเฮา สวยงามมาก บรรยากาศก็ดีดี บรรยากาศดี ผักก็งาม เขาเจ้าพากันปลูก เขาเจ้าพากันเฮ็ดอยู่ สวยงาม ผักเพิ่นก็ปลูก บ่แม่นเจ้าเดียวนะคะเด้อ บ่แม่นคนเดียวปลูก หลายคนที่เขามาปลูก เขามาปลูกกัน บ่เป็นหยัง เพิ่นให้ปลูกฟรี เพราะว่าไปเป็นของสาธารณะ ของคนในหมู่บ้าน ของหมู่บ้าน มีสิทธิ์มาปลูกได้ทุกคนค่ะ เยอะแยะ อันนี้คือจะเป็นหอมเนาะ หอมบัวเนี่ยเพิ่นเอิ้นเนาะ อันนี้เป็นหอมบัว อันนี้ก็จะเป็นหอมแบ่ง โอ้ย สวยงาม สะออน งามหลายพี่น้องเฮาเอ้ย หอมบัวกับหอมแบ่งบ่คือกันเด้อพี่น้อง หอมบัว หอมแบ่ง หอมบัวเลย มันจะมีอยู่หลายหอม ก็หอมแดง หอมหยังซี้ ริมสาเพิ่นก็ปลูก ริมสา พาชม สวยงาม สงสัยโซนนี้เพิ่นจะปลูกเป็นหอมเนาะ ก็จะเป็นอีกเจ้าหนึ่งเนาะค่ะเนาะ โอ้ย สวยงามหลาย ยายตุ้ย สับนั่นผักทวนๆ อยู่กับยายคำ ฝั่งนั้น ยายเกาะกับยายติ๋ม เฮ้ย อันนี้ก็ขาวห่อ อันนี้ก็เป็นมะเขือเทศ ยังเป็นธรรมชาติ ยังเป็นคือเก่าคือเดิมอยู่เนาะค่ะเนาะ มาโซนนี้ก็จะเป็นกะหล่ำเนาะค่ะเนาะ มาโซนนี้จะเป็นกะหล่ำ ก็อาจจะเป็นคนละเจ้าเนาะ โอ้ย สะออนหลายพี่น้องเฮา เยอะแยะเลย กะหล่ำกำลังจะห่อ สวยงาม เพิ่นก็ปลูกหว่านผักชีไปนำเนาะค่ะเนาะ บ่ให้เสียตาดิน สวยงามหลาย พาชมบรรยากาศอันสวยงามไปนำ อันนี้ก็จะเป็นหอม อันนี้อาจจะเป็นหอมแบ่งเนาะค่ะเนาะ กับผักกาดเขียว นี่ก็จะเป็นกะหล่ำดอก โรงเรียนเพิ่นก็อยู่ใกล้ๆ นี่แหละ กะหล่ำดอกกำลัง กำลังงามเลยกะหล่ำดอก <laughs> เสียงเพิ่นเว้า เสียงเพิ่นเว้ากัน ยายติ๋ม หมู่บ้าน หมู่บ้านของเรา โอ้ มะละกอก็มี นั่นล่ะค่ะ เอ้ย เออ อันนี้ก็จะสงสัยจะปลูกใหม่เนาะ โซนนี้ก็จะเป็นผัก เขียวปี กะหล่ำ เบิ่งเป็นโซนเป็นโซนไปพี่น้องเฮา โซนเป็นโซนไป สะออนเนาะ กะหล่ำ ผักปลอดสารที่แน่ๆ คือผักปลอดสารนะคะเด้อ บ่ โอ้ กำลังงามเลย ไปเอาเบี้ยมันได้ใส่ป่ะ โอ้ เจ้าของ เบิ่งเพิ่นปลูกคักปลูกแน่ อันนี้ก็จะเป็นฝ้ายกระเทียม กระเทียมกับหอมแดง ปลูกคล้ายๆ กันเลย เจ้าของเพิ่น แม่ป้าข่อยนี่ล่ะ บ่แม่นผู้อื่นผู้ไกลนะ นี่ล่ะคือหมู่บ้าน หมู่บ้านของฉัน ขอบคุณนะคะที่เข้ารับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมคลิปของสาวอรบ้านนา ขอให้มีความสุข เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ